โจทย์ข้อนี้นะคะ บอกว่าระบบสายพานของเครื่องยนต์ดังแสดงในรูป ถ้าสายพานมีความเร็ว v ซึ่งมีค่าเพิ่มขึ้นคงที่จาก สาม เมตรต่อวินาทีเป็น หก เมตรต่อวินาที ภายในช่วงเวลา สอง วินาทีเนี่ย ให้คำนวณหาขนาดของความเร่งที่จุด พี หนึ่ง และ พี สอง เมื่อสายพานเนี่ยมีความเร็วเป็น ห้า เมตรต่อวินาที อ่า จากนะคะสมการ dv เท่ากับ adt เนาะ ถามว่าทำไมพี่เลือกสมการนี้ เพราะว่ามันมี v เกี่ยวข้อง และมันมี t เกี่ยวข้องเนาะ มีทั้งเวลาแล้วก็อัตราเร็วเนาะ ก็จะใช้สมการนี้ แต่พี่เขียนเป็น อินทิเกรต เลยเนาะ เป็น อินทิเกรต adt เท่ากับ อินทิเกรต dv เนาะ โอเค ไม่งงกันนะ แล้วกำหนดขอบเขตของมันนะคะ ขอบเขตเนี่ยเขาบอกมาว่าภายในระยะเวลา สอง วินาที แสดงว่าเริ่มต้น ศูนย์ถึงสอง นะคะ แต่อันนี้เราคิดในแกน t เนาะ ก็ติดห้อย t เอาไว้จะได้ไม่งงนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรามีคิดสองแกนก็คือแกน n แล้วก็แกน t นะ โอเค กำหนดขอบเขตของ v นะคะ เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นจาก สาม เป็น หก นะคะ โอเค เราอินทิเกรตนะคะ ก็จะได้เป็น สอง at เท่ากับ หก ลบ สาม at ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ สาม ส่วน สอง หรือว่า หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาที กำลังสองนะคะ อันนี้เราได้มาแล้ว คราวนี้เราจะคิดทีละจุดนะคะ โดยจุดแรกเราจะคิดจุด พี หนึ่ง ก่อน จุด พี หนึ่ง เนี่ยมีทั้งแกน n แล้วก็แกน t เลย จากสูตร a เท่ากับ square root an กำลังสองบวก at กำลังสองนะคะ ก็อันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งสองแกนเนาะ ซึ่ง an เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ v กำลังสองส่วนโลนะคะ แทนค่าเข้าไป ซึ่งเขาบอกมาแล้วเนาะว่าสายพานเนี่ยมีความเร็วเป็น ห้า เมตรต่อวินาที แสดงว่าเอา ห้า ไปกำลังสองส่วนโล โลของเราเนี่ย โลก็คือรัศมีการเคลื่อนที่เวลานั้นๆ ก็คือตรงนี้นะ หกสิบ มิลลิเมตร โจทย์เขาก็บอกมาให้แล้ว แต่ว่ามิลลิเนี่ยเราต้องเอาไปคูณ สิบ กำลังลบสามก่อนเนาะ เพื่อที่จะเปลี่ยนหน่วยนะคะ ให้ตรงกัน อ่า แล้วก็อย่าลืมกำลังสองนะคะ แล้วเอามาบวกกับ at at คิดได้แล้วเนาะ จากเมื่อกี้นะ คือ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ใส่ลงไปเป็น หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองนะคะ คราวนี้เราก็คิดเลขได้เลยเนาะ ก็จะได้ค่า a ที่จุด พี หนึ่ง แล้ว ก็จะได้ค่าเท่ากับ สี่ร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ ต่อมานะคะ เราจะคิดจุด พี สอง ต่อ จุด พี สอง สูตรเดิมนะคะ ก็คือ a เท่ากับ square root a n กำลังสองบวก a t นะคะกำลังสองก็คือแกน n แล้วก็แกน t แต่จุด พี สอง เนี่ยมันจะต่างจากจุด พี หนึ่ง ตรงที่ว่าจุด พี สอง เนี่ยมันจะไม่มีแกน n อ่ะ พี หนึ่ง มีแกน t เนาะ อันนี้คือแกน t แล้วก็อันนี้คือแกน n ซึ่งตั้งฉากกัน แต่ พี สอง เนี่ยมีเฉพาะแกน t เท่านั้น ก็คือแกนที่มีทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่เนาะ ซึ่งจะไม่มีแกน n เนาะ แกน n เนี่ยจะกลายเป็นศูนย์ หรือว่าคิดอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือเป็น a n เท่ากับ v กำลังสองส่วนโลใช่ปะ แล้วโลเท่ากับ infinity อะ ยังไงก็เท่ากับศูนย์อยู่ดีอะ เป็นห้ากำลังสองใช่ไหม ส่วน infinity ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารัศมีของ พี สอง เนี่ยอยู่ตรงไหน โลของ พี สอง เนี่ยอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นตี้ ตรงนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับศูนย์เนาะ อ่า แล้วเราก็จะเหลือค่าแค่ at กำลังสองนะคะ ก็คือเหลือแค่ในแกน t อย่างเดียว เราก็สามารถแทนค่าได้เลยเนาะ เพราะว่าเราคิดค่าไปแล้วเนาะ ก็เป็น หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองเนาะ square root ถอด root ออกมาจะได้ a เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง คราวนี้เวลาเขียนตอบนะคะ ตอบก็คือโจทย์ถามว่าอะไร ที่จุด พี หนึ่ง มีความเร่งเท่ากับ สี่ร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง และจุด พี สอง มีความเร่งเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง